วันนี้ไต้หวันมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก ยี่สิบหก คนในจำนวนนี้ ยี่สิบห้า คนกลับมาจากต่างประเทศ หนึ่ง คนติดเชื้อในประเทศ อีกกรณีที่ต้องติดตามคือเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมมีพยาบาลหนึ่งรายติดเชื้อ โดยวันที่ สิบสอง มีนาคมป่วยเป็นไข้แต่ยังไม่ไปพบแพทย์ วันที่ สิบหก มีนาคมตัดสินใจไปพบแพทย์ ยี่สิบ มีนาคมรับการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมยืนยันผลติดเชื้อ หน่วยงานด้านสาธารณสุขได้ตรวจสอบประชาชนสัมผัสใกล้ชิด ห้าสิบสาม ราย และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอีก ยี่สิบแปด ราย เบื้องต้นยังไม่พบการติดเชื้อนอกจากนี้กรณีนักวิจัยระดับปริญญาเอกของสถาบันอะคาเดเมียซินิกาซึ่งเดิมระบุว่าติดเชื้อในประเทศนั้น พบว่าผู้ป่วยได้พบปะกับอาจารย์ที่มีประวัติการเดินทางไปประชุมในสหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ มีนาคม หลังกลับมาถึงไต้หวันก็ยังไปประชุมต่อ วันที่ สิบสี่ มีนาคมมีอาการปวดหัวจึงไปพบแพทย์ ยี่สิบสอง ผลตรวจยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงประชุมยังได้สัมผัสกับนักวิจัยชาวเยอรมันและชาวออสเตรียที่ถูกตรวจพบว่าติดเชื้อเช่นกัน ศูนย์บัญชาการป้องกันโรคระบาดไต้หวันเผยว่ากรณีอะคาเดเมียซินิกาตอนนี้กักตัวดูอาการ สิบหก คน เฝ้าระวังด้วยตนเอง ยี่สิบห้า คน ในไต้หวันมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กลับมาจากต่างประเทศเพิ่มขึ้น เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อระหว่างโดยสารเครื่องบิน ศูนย์บัญชาการป้องกันโรคระบาดไต้หวันห้ามผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่องในไต้หวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ เพื่อลดจำนวนการเคลื่อนย้ายข้ามพรมแดนและลดการแพร่เชื้อ สถานการณ์แพร่ระบาดในยุโรปยังคงรุนแรงที่สเปนมีผู้ติดเชื้อเกือบ สามหมื่น คน พลาซิโด โดมิโก หนึ่งในสามของนักร้องโอเปร่าเสียงเทเนอร์ระดับโลกชาวสเปนวัย เจ็ดสิบเก้า ปีก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นกัน สถานการณ์แพร่ระบาดในอิตาลียังคงรุนแรงนอกจากซูเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาและสถาบันการเงินแล้ว ภาคอุตสาหกรรมอื่นๆหยุดชะงักหมด ที่ผ่านมาในแต่ละวันมีผู้ติดเชื้อเพิ่มกว่า ห้าพัน ราย ผู้ป่วยสะสมเกือบ หกหมื่น คน สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานจำนวนผู้เสียชีวิตล่าสุด หกร้อยห้าสิบเอ็ด คน ลดลงกว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่มีจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม คน แสดงว่ามาตรการป้องกันเริ่มเห็นผลแล้ว แต่กระนั้นยังมีการเตือนจากนักวิจัยว่าหลังยืนยันพบผู้ติดเชื้อหนึ่งราย หมายความว่าจะมีผู้เป็นพาหะที่ไม่แสดงอาการแฝงตัว ห้าถึงสิบ คน ถ้าเป็นเช่นนั้นจำนวนผู้ติดเชื้ออาจมากกว่าตอนนี้ สิบ เท่า ผู้เดินทางกลับเข้ามาในไต้หวันต้องเคร่งครัดในการกักตัว สิบสี่ วัน ตอนนี้มีผู้ต้องกักตัว สองหมื่นสี่พัน คน หากก้าวออกจากที่พักอาศัยจะถูกลงโทษปรับเบื้องต้น หนึ่งแสน เหรียญไต้หวันทันที
本分局呼吁，正值全民防疫的关键时期，请居家隔离或检疫的民众应遵守相关规定，勿心存侥幸。
พิงตงมีแรงงานไทยเข้ามาเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม ซึ่งตามกฎต้องกักตัวในที่พักอาศัย สิบสี่ วัน แต่แรงงานละเมิดกฎดังกล่าวแอบหนีไปทำงาน เทศบาลเมืองพิงตงจึงลงโทษปรับเป็นเงิน หนึ่งแสน เหรียญไต้หวัน มาตรการใหม่ล่าสุดของศูนย์บัญชาการป้องกันโรคระบาดไต้หวัน ผู้ต้องกักตัวเองในที่พักอาศัยเพื่อตรวจเชื้อ สิบสี่ วัน เพียงก้าวออกจากบ้านปรับทันที หนึ่งแสน เหรียญไต้หวัน หากเกิน สาม วันขึ้นไปปรับสูงสุด หนึ่งล้านเหรียญไต้หวัน ละเมิดกฎ สอง ครั้งจับตัวเข้าศูนย์กักตัว ส่วนผู้ต้องกักตัวที่บ้านจะปรับตั้งแต่ สองแสน เหรียญไต้หวันขึ้นไป ละเมิดกฎ หนึ่ง ครั้งจับตัวเข้าศูนย์กักตัวเช่นกัน กรุงไทเปมีผู้ละเมิดกฎกักตัวเองในที่พักอาศัยเพื่อตรวจเชื้อจนถูกปรับ หนึ่งล้านเหรียญไต้หวันแล้ว หนึ่ง ราย รวมถึงผู้ละเมิดกฎแยกกักตัวรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบ ราย ขณะที่นครนิวไทเปมีผู้ละเมิดกฎกักตัวเองในที่พักอาศัย ห้าสิบห้า ราย ถูกปรับรวม สามล้านสามแสน เหรียญไต้หวัน ตอนนี้มีผู้กระทำผิดจ่ายค่าปรับแล้ว สอง รายจำนวนเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เหรียญไต้หวัน จนถึงวันที่ สิบแปด มีนาคม นครเถาหยวนมีประชาชนที่ต้องกักตัวในที่พักอาศัย แต่ละเมิดกฎโดยออกจากบ้านไปซื้อของซื้ออาหาร รวมค่าปรับแล้ว สามล้านสองแสนสี่หมื่น เหรียญไต้หวันตำรวจนครเกาสงกับหน่วยงานด้านสาธารณสุขร่วมมือกับสถานบันเทิงเสริมสร้างความเข้มแข็งในการสอบสวนติดตามประชาชนที่ฝ่าฝืนกฎ และขอให้ผู้ประกอบการมีความรับผิดชอบและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด สถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ไต้หวันต้องควบคุมและจำกัดการเข้ามาของชาวต่างชาติ แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมกลับพบเรือประมงไต้หวันพยายามลักลอบขนชาวเวียดนาม สามสิบเอ็ด คนเข้ามา แต่ถูกเรือลาดตระเวนสกัดจับไว้ได้เรือประมงลำนี้มีลักษณะน่าสงสัย เรือลาดตระเวนจึงเข้าสกัดจับและตรวจสอบพบดาดฟ้ามีผู้ลักลอบเข้ามานอนอยู่เป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ไม่สวมหน้ากากอนามัย ทั้งหมดเป็นชาวเวียดนามแบ่งเป็นชาย ยี่สิบสี่ คนหญิง เจ็ด คน เจ้าหน้าที่เรือลาดตระเวนสวมชุดป้องกันโรคระบาด หน้ากากอนามัยและแว่นตาป้องกัน ทำการฉีดพ่นแอลกอฮอล์ที่มือตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและแจกหน้ากากอนามัยให้กับผู้ลักลอบเข้ามาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด
查缉人员均全程佩戴防护衣、口罩等，以及实施隔离讯问等措施，并由卫生局及防疫局的人员实施检疫工作。
เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนใช้พื้นที่ริมชายฝั่งที่มีอากาศถ่ายเทสอบปากคำโดยมีฉากกระจกใสกั้นกลาง ส่วนอัยการใช้ระบบวิดีโอคอลสอบปากคำ ชาวประมงไต้หวันสองคนถูกส่งฟ้องในข้อหาละเมิดกฎหมายการเข้าเมืองและเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย ขณะที่ผู้ลักลอบชาวเวียดนามอีก สามสิบเอ็ด คนจะต้องส่งไปกักโรค สิบสี่ วันก่อน พอครบแล้วจึงค่อยรับโทษทางอาญา